สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ครับก็มาพบกับครูศิริโชคนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ครับของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดโพงามของเราครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการคูณนั่นเองนะครับ การคูณนะครับก็จะคือการบวกกันซ้ำๆหลายๆ ครั้งนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับพลอยวิ่งในสวนสาธารณะนะครับ วันละ 1,000 เมตรนะครับ ถ้าพลอยวิ่งเป็นเวลา 7 วัน พลอยวิ่งที่สวนสาธารณะเป็นระยะทางทั้งหมดกี่เมตร เห็นไหมครับ 1 วัน เราวิ่ง 1,000 2 วันก็เพิ่มอีก 1,000 ครับ เพราะว่าแต่ละวันจะวิ่งวันละ 1,000 เมตร เพราะฉะนั้นนะครับ การคูณก็คือการบวกกันซ้ำๆอย่างในโจทย์นี้ก็คือเอา 1,000 มาบวกกันซ้ำๆทั้งหมด 7 ครั้ง เพราะนั้นคณิตศาสตร์ก็เลยมีการคูณเกิดขึ้น เพื่อให้รวดเร็วในการหาคำตอบ เราไม่ต้องมาตั้งบวก สมมุติถ้ามัน เยอะกว่านี้แหละครับ ถ้าวิ่ง เป็นปีเป็นเดือน นักเรียนจะมานั่งบวก เป็นปีเงี้ยบวก 365 ครั้งอยู่ไหม ก็ไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเลยมีการคิดที่รวดเร็วครับ คือการคูณนะครับ ซึ่งเราก็มาจะมาเรียนเพิ่มเติมกันครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการคูณนะครับ การคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มี 4 หลักนะครับ ก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เนื้อหาสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือเอาเลขตั้งเลยครับ 1,000 ตั้งคูณด้วย 7 ครับ เลขมากอยู่ข้างบน เลขน้อยอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ 1,000 มีค่ามากกว่า 7 เพราะฉะนั้นต้องเอา 1,000 นะเป็นตัวตั้ง แล้วเอา 7 เป็นตัวด้านล่างนะครับ เวลาคูณครับให้นักเรียนนะครับ คูณไปทีละหลักไล่จากหลังไปหน้านะครับ โดยเริ่มจากหลักมันก่อน ค่าคำตอบแรกจะต้องตรงกับตัวที่เราตั้งไว้นะครับ อย่าง 7 อยู่ในหลักหน่วยครับคำตอบแรกที่คูณก็ต้องอยู่ใต้เลข 7 นะครับ7คูณ0ได้ 0 ต่อไป 7 ไปคูณตัวที่ 2 คูณตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 และก็ตัวที่ 4 ต้องคูณให้ครบนะครับ เราจะข้าม ไม่ได้ครับ ต้องคูณให้ครบทุกจำนวนด้วย7คูณ0ก็ได้0ครับ ตรงนี้อย่ามองเป็นทดนะครับ ครูให้ดูเป็นจำนวนครั้งนะครับ ว่าจะต้องคูณทั้งหมดกี่ครั้ง ข้างบนมีเลข4หลักก็ต้องคูณทั้งหมด4ครั้งนะครับนักเรียน ต่อไปครับก็คูณหลักที่3นะคือหลักร้อย7คูณ0ได้0ครับแล้วหลักสุดท้ายหลักพัน7คูณ1 7 1 7ครับเพราะนั้นคำตอบคือ 7,000 นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวครูแยกออกมาให้ดูทีละหลักนะครับซึ่งครูก็ทำให้ดูเป็นทีละหลักเลยครับหลักหน่วย7คูณ0ได้0หลัก10 7คูณ0ได้0หลักร้อย7คูณ100 7คูณ0 100ได้0เห็นไหมครับหลักพัน7คูณ1ก็ได้7ก็เป็น 7,000 เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับ7คูณ 1,000 ก็เท่ากับ 7,000 นะครับ เพราะฉะนั้นพลอยวิ่งที่สวนสาธารณะ7วันเป็นระยะทางเท่าไหร่ครับก็คือ 7,000 เมตรนั่นเองครับ ครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเพิ่มเติมขึ้นไปครับเราจะเรียนการคูณที่มี2หลักกับจำนวนที่มี2หลักครับเราจะเพิ่มความยากขึ้นไปนะครับ ประโยคสัญลักษณ์2หลักนะครับก็จะเป็น15คูณกับ10นะครับ อันนี้ง่ายเลยครับง่ายยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกครูบอกแล้วว่าเราต้องเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากการเอาเลขจำนวนที่มากตั้งไว้ด้านบน และจำนวนที่น้อยกว่าตั้งไว้ด้านล่างซึ่ง15กับ10แน่นอนครับว่า15มันมากกว่า10ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น15เราต้องตั้งไว้ข้างบนนะครับและเอา10ไว้ด้านล่างครับ ใส่เครื่องหมายคูณเรียบร้อยแล้วขีดเส้นใต้ปิดเลยครับ พอถึงตอนนี้นะครับนักเรียนจะต้องจำเพิ่มนะครับเวลาที่ด้านล่างนะครับจำนวนข้างล่างนะครับที่อยู่เป็นตัวนำไปคูณนะครับ มีกี่หลักอย่างในข้อนี้มี2หลักคือหลักหน่วยกับหลัก10หลักหน่วยคือ0ใช่ไหมครับ หลัก10คือ1เห็นไหมครับเวลาคูณเราจะต้องคูณทั้งหมด2ครั้ง นะครับเราต้องคูณ2ครั้งครั้งแรกเราจะต้องคูณใน หลัก หน่วยก่อนครับและครั้งที่2เราก็จะคูณในหลัก10นะครับขั้นตอนแรกครับนำ0ไปคูณกับ15ก็คือนำ0ไปคูณให้หมดก่อนเราในบรรทัดแรกนะครับเราจะไม่มองเลข1เลยนะเราจะมองแค่หลักหน่วยตัวเดียวครับครั้งแรกนะจะมองแค่หลักหน่วยอย่างเดียวเพราะฉะนั้น คูณเลยครับ0ต้องไปคูณทั้งหมด2ครั้งนะครับ0คูณ5ได้0นำมาใส่ครับ0คูณ1ได้0ถูกไหมครับเราได้คำตอบมาแล้วคือ0 0เสร็จแล้วต่อไปต้องคูณหลัก10ครับซึ่งเมื่อกี้เราปิดอะไรครับเราปิด1ไปแล้วคราวนี้พอคูณหลัก10นะครับเราก็จะมองค่าแค่หลัก10เดียวหลัก10เราคือ1เพราะนั้นเราจะไม่มอง0ครับ แต่สิ่งสำคัญเลยครับคือตรงนี้นะครับนักเรียน ต้องจำไว้เลยครับเวลาเราคูณหลัก10นะครับ คูณหลัก10เราจะต้องใส่0ตรงหลักหน่วยก่อนจะคูณเสมอครับเพื่อให้ค่านั้นออกมาเป็นค่าประจำหลัก10ครับเพราะว่า1มันมีค่าประจำหลักคือ หลัก10ใช่ไหมครับ จะต้องเติม0ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5ยันเลข9เลยครับ หรือว่าเป็นเลข0ด้วย ค่าประจำหลักมันคือ10มันจะมี0 1ตัวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก่อนคูณเราจะต้องเติมครับพอเติมแล้วผลคูณมันจะเริ่มต้นจากตรงตัวเลขนี้เลยครับเห็นไหมครับเอาครับพอมาบรรทัดล่างนะครับเราก็จะนำทางด้านของ นำทางด้านของ10ไปคูณกับ15ซึ่ง10มีค่าประจำหลักมันแล้วก็0มาเติมไว้ก่อนเลยครับ ครับเราก็จะเริ่มจาก1เนี่ย ไปคูณกับตัวหลังก่อนต้องเริ่มจากด้านหลังมาด้านหน้าทุกครั้งนะครับ1ไปคูณ5 1คูณ5ได้5ครับ แล้วก็1มาคูณกับตัวหน้า1คูณ1ได้1อ่ะคราวนี้ใส่ตรงไหนครับ ก็ใส่ไปด้านหน้าเลยครับนักเรียนไม่ต้องมาเบียดไว้นะครับไปเพิ่มเป็น1หลักไปเลยครับ ครับพอได้คำตอบทั้งสองบรรทัดที่เรา ทำการคูณไปแล้วนะครับ โอเค พอได้ค่าใน2บรรทัดที่เราคูณไปแล้วเราก็นำทั้ง2บรรทัดนั้น มารวมกันครับบวกกันไปเลยครับ บวกกันไปเลยนะครับ ตรงหลักเลยครับ0บวก0ได้0 0บวก5ได้5และตัวนี้ไม่มีตัวบวกกระชักลงมาเพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วครับนักเรียน คำตอบเราก็ได้คำตอบมาแล้วเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ150นะครับเราก็ได้คำตอบมาแล้วแค่นี้เองก็คือนักเรียนให้ดูว่า2หลักแน่นอนคูณ2ครั้งนะครับก็คือคูณหลักหน่วยก่อนแล้วมาคูณหลัก10ค่อยๆคูณครับคูณหลักหน่วย ก็ไม่ต้องดูหลัก10เลยครับก็ดูค่าหลักหน่วยหลักหน่วยมีค่าเท่าไรมีค่า0ก็เอา0ไปคูณให้ครบแล้วก็มาคูณหลัก10ก่อนคูณหลัก10นักเรียนก็ต้องจุดสำคัญเลยมีอย่างเดียวก่อนมันก็คือการคูณเหมือนหลักหน่วยแหละแต่ก่อนคูณนักเรียนจะต้องเติม เลข0ให้ก่อนเลยครับเพราะมันมีค่าประจำหลักคือหลัก10ครับนักเรียนต้องเติมไว้นะครับ โอเคครับไปตัวอย่างต่อไปกันเลยครับ อ่ะ แต่อันนี้มี ข้อความเพิ่มให้นิดหนึ่งนะครับ จำนวนใดที่คูณกับ10นะครับผลคูณจะเท่ากับจำนวนนั้นคูณด้วย1แล้วเติมด้วย0นะครับต่อท้ายก็คือเวลาคูณหลัก10ไม่จำเป็นต้องเป็น1หรอกอาจจะเป็น20 30ก็ได้เราก็เอาเลข ที่อยู่10เราสมมติอันนี้10ใช่ไหมก็1ไปคูณแล้วเติม0ถ้าเป็น20ก็2ไปคูณแล้วเติม0ก็ได้เหมือนกันครับเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันครับ คุณแม่ให้ค่าขนม กุ๊กกิ๊กวันละ35บาทนะครับเป็นเวลา30วันเห็นไหม ซ้ำๆซ้ำๆ30ครั้งนะครับเราจะมานั่งบวก30ครั้งไหมไม่ครับไม่นะเพราะนั้นเราก็เลยต้องเรียนเรื่องการคูณเพื่อให้มันรวดเร็วนะครับรวดเร็วเพิ่มขึ้น การคูณนี่มีประโยชน์มากครับสมมติถ้านักเรียนนะครับออมตังค์นะออมตังค์เก็บใส่กระปุกออมสิน วันละ5 บาท5 บาท5 บาท200 วัน300 วัน 1,000 วัน 10,000 วันนักเรียนยังคูณได้เลยนักเรียนยังรู้เลยครับว่าในกระปุกมีเงินกี่บาทโดยที่นักเรียนไม่ต้องมานั่งบวกเป็นร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการคูณนี่มีประโยชน์เยอะมากนะครับมาดูข้อนี้กันครับประโยคสัญลักษณ์นะครับก็ได้คือ35คูณ30ถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับ แม่นะให้ค่าขนมกุ๊กกิ๊กวันละ35 บาทเป็นเวลา30 วันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น โจทย์ที่เขาถามนะครับคุณแม่ให้ค่าขนมกุ๊กกิ๊กทั้งหมดกี่บาทซึ่งเราก็ต้องเอา35นี้ไปรวมกันทั้งหมด30 ครั้งเราก็เริ่มจากตัวที่มีจำนวนมากกว่าแน่นอนครับ35มันมากกว่า30ถูกไหมนักเรียนก็เอา35ตั้งนะครับแล้วก็ คูณด้วย30ครับเหมือนเดิมครับ ข้างล่างมีกี่หลักครับ2หลักต้องคูณทั้งหมด2ครั้ง2บรรทัดถ้านักเรียนกลัวลืมนะครับ นักเรียนก็ รู้ว่าตรงเนี้ยเราคูณหลัก บรรทัดแรกคูณหลักหน่วยไม่มีปัญหาหลัก10นักเรียนเติม0ไว้เลย ทุกครั้งเอางี้เลยนะครับนักเรียนจะได้ไม่พลาดครับนักเรียนเติม0ไว้เลยเพราะว่าไงเราต้องคูณหลัก10ต้องเติม0อยู่แล้วถูกไหมครับ นะครับ นักเรียนต้องเติม0อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็คูณได้เลยครับ เริ่มจากหลักหน่วยของเราเลยครับ0คูณให้ครบเลยครับ2ตัว ตัวแรกเราก็จะได้ตัวที่2ถูกไหมครับ0คูณ5ได้5คูณไล่จากหน้าหลังไปหน้านะครับ แล้วก็ไปคูณกับตัวหลัก10ครับ0คูณ3ได้0ขอโทษนะครับขอโทษทำไมนะ0คูณ5ได้5บ้าไปแล้ว0คูณ0ได้0นะครับ ขอโทษด้วยนะครับนักเรียนนะ แล้วก็0คูณ3ได้0 0คูณจำนวนอะไรก็แล้วแต่ได้0นะครับพอเราก็ได้แล้ว1บรรทัดนะครับ บรรทัดที่2ครูบอกไปแล้วว่าเราจะต้องทำไมครับเติม0ทิ้งไว้เลยเติม0ทิ้งไว้ครับเราจะไม่ผิดแน่นอนให้เติม0ทิ้งไว้เลยครับแล้วก็คูณครับเริ่มจาก3คูณตัวหลักก่อนเพราะนั้น ผลคำตอบแรกที่เราเริ่มจากการคูณต้องตรงกับเลข3นะครับ ต้องมาตรงกับเลข3เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ3คูณ5ได้3 5ได้อะไรครับ เร็วครับ3 5 15นะครับ10 1กับ5 15ใส่หลักหน่วยทดหลัก10นะครับ15 5อยู่ในหลักหน่วยเอามาใส่เลยครับหลักหน่วยเอามาใส่3 5 15ใส่5ทด1ครับ3 3 9ทด1เป็น10ครับ3 3 9ทดอีก1ก็คือไปบวกอีก1นะครับเป็น10เพราะนั้นเราก็ใส่ไปเลยครับใส่เลยไปเลยนะไม่ต้องมาเบียดกันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้เราก็ได้อะไรแล้วครับเราก็ได้ ผลคูณทั้งหลักหน่วยและหลัก10แล้วเห็นไหมครับนักเรียนก็ทำไมครับนำมันมาบวกกันได้เลยนะครับนักเรียนก็เอาคำตอบทั้งสองบรรทัดมารวมกันครับ 0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 0ตัวนี้ไม่มีตัวบวกชักลงมาเลยครับ1ตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาเลย เพราะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วคำตอบคือ 1,050 บาท เห็นไหมครับนักเรียนครับ รวดเร็วกว่าไหม รวดเร็วกว่าการไปบวกกันทั้งหมด30ครั้งไหมแน่นอนครับมันรวดเร็วกว่าแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นี่แหละครับประโยชน์ของการคูณว่องไวรวดเร็วมากเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ว่าเราจะเอาไม่ใช่แค่10หรอกครับ20 30 9ยัน90เลยก็เหมือนกันครับเอาไปคูณครับก็สามารถนำตัวเลขตัวนั้นไปคูณได้เลยอย่างเมื่อกี้นะครับนักเรียนสามารถเอา3ไปคูณก่อนได้เลยแล้วค่อยมาเติม0ทีหลังก็ได้ครับคำตอบก็จะเท่าเดิมนะครับ ครับเพราะฉะนั้นนะครับในงานสัปดาห์ที่15นี้นะครับให้นักเรียนทำในระหว่างวันที่6สิงหาคมถึงวันที่10นะครับนักเรียนอันนี้เขียนผิดนะครับผม ในวันที่6สิงหาถึงวันที่10สิงหาคมนะครับงาน ในสัปดาห์ที่15นะครับให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดเลยนะครับในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่77ถึง78นะครับก็เอาแค่นี้พอนะครับไม่สั่งงานเยอะนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นภาระเยอะสำหรับนักเรียนนะครับแต่ก็ครูให้งานน้อยแล้วก็ทำงานส่งครูด้วยเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับ สัปดาห์นี้ก็ครูขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีนักเรียนทุกท่านครับผม